มาดู 4 วิธีนะคะ เพื่อการเตรียมตัวยื่นกู้ซื้อบ้านสำหรับคู่รักชาว LGBT กันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ คู่รักชาว LGBT มักจะมีปัญหามากๆเลยนะคะ เรื่องการกู้ซื้อบ้านร่วมกัน เนื่องจากว่าเขานะคะไม่ได้รับการจดทะเบียนสมรส ตอนนี้กฎหมายยังไม่ได้รองรับนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ สังคมไทยเริ่มเปิดกว้างเรื่องเพศสภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการขับเคลื่อนเรื่องพรบสมรสเท่าเทียม รับรองสิทธิชอบธรรมต่างๆ ทางกฎหมายนะคะ มีการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมกันทางเพศในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะ เช่นเดียวกันกับตอนนี้ค่ะ ที่ส่วนใหญ่ธนาคารนะคะก็เปิดโอกาสนะคะ ให้คู่รักชาว LGBTQ เนี่ยสามารถกู้ร่วมกันได้แล้วนะคะ ซึ่งเรามาดู 4 วิธีการเตรียมตัวสำหรับการยื่นกู้กันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะทุกคนก็คือต้องไปเช็คก่อนว่าธนาคารนั้นๆ หรือธนาคารที่คุณสนใจเนี่ยเขาเปิดให้ชาว LGBT เนี่ยสามารถเข้ากู้ได้หรือเปล่านะคะ ต้องเช็คดีๆ ข้อ 2 นะคะ เตรียมเอกสารสำหรับขอยื่นกู้บ้านนะคะ ก็จะเป็นเอกสารทั่วไปค่ะสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะสำเนาโฉนดนะคะสำหรับทรัพย์สินที่เราอยากจะยื่นกู้นั่นเอง ข้อ 3 นะคะ ดูแลเตรียมสถานะทางการเงินของคุณให้ดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นพนักงานเงินเดือนก็โอเคเตรียมสลิป เตรียม statement ให้ดีนะคะ หรือว่าทำอาชีพอิสระก็โอเคเดินบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนะคะสำหรับให้ธนาคารเขาพิจารณาค่ะ ข้อ 4 นะทางธนาคารเขาก็จะให้เปิดบัญชีร่วมกันค่ะ เท่านี้คุณก็จะสามารถยื่นกู้บ้านนะคะ แล้วก็ลงหลักปักฐานด้วยกันแล้วนะคะ ยินดีกับชาว LGBTQ มากๆค่ะ